Stage two of four Elimination with rare weapons or greater ในข้อนี้เราจะต้องฆ่าคนด้วยอาวุธระดับ rare ขึ้นไป แปลว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่นในทีม Rumble แล้วก็ฆ่าคนไปทั้งหมด สาม คนด้วยปืนนะคะ ก็จะผ่าน quest นี้เลย เพราะปืนในทีม Rumble เนี่ย ที่มันมีสีต่ำที่สุดก็คือสีฟ้า ซึ่งก็คือระดับ rare ดังนั้นเล่นทีม Rumble ดีกว่านะคะ จะได้จบในตาเดียวเลย ในวิดีโอที่เห็นทรายใช้แต่ปืนกลสีฟ้า เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าระดับต่ำสุดเนี่ยมันก็สามารถทำผ่านได้ แต่ว่าในทีม Rumble เนี่ยสามารถหาอาวุธที่มันมีระดับสูงกว่านี้ได้จากการเปิด Supply Drop นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ยทรายก็จะยังใช้ปืนกลที่เป็นสีฟ้าฆ่าคนอยู่ค่ะ เหยื่อของเรามาแล้ว อาวุธสีอื่นๆจริงๆมันก็หาไม่ค่อยยากค่ะ ดังนั้นก็ใช้สีอื่นก็ได้นะคะ มันจะได้แรงกว่า เรียบร้อยค่ะ สามคน ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้า ก็ไปที่ Item Shop นะคะ จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง หากว่าไม่เคยใส่ให้ใครมันจะขึ้นว่า None ค่ะ กดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย พิมพ์เสร็จแล้วกด Accept นะคะ พอพิมพ์โค้ดแล้วก็กด Accept เนี่ยจะเห็นว่าทางด้านขวาล่างมันจะขึ้นว่า Creator ที่ Support คือ Beauty and the Bed หรือก่อนซื้อสินค้าก็จะมีบอกเช่นกันค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสะดวกผ่านช่องทาง True Money นะคะ ก็เบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนได้เลยค่ะ